พี่ว่า เห็นจอปะ จอเหมือนจะเห็นไม่ชัดนะแป๊บนึงนะ ขยับจอแป๊บ กิจนี้ลุงแม็กได้แต่ตัวแพงๆ ใช่เหรอ มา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  ขออนุญาตขออนุญาตลั่นนะครับผม กิจนี้โคตรลั่น โห เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าลั่นจริงไหม มา ไหนว่าจะไม่เปิดอดไม่ได้ใช่ไหม อดไม่ได้ครับ ลุยกันหน่อย บอสไม่สบายเหรอ ไม่ใช่ไม่สบายนะ ช่วงนี้เบื่อ ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้ ช่วงนี้เบื่อเบื่อแบบเบื่อเบื่อ เก็ตปะ เบื่อเบื่อแบบเบื่อ FiveM นี่แหละ แบบไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ ก็รอให้แบบอะไรอะไรมันดีๆหน่อย ค่อยว่ากันค่อย run ค่อยอะไร ตอนนี้ตีกันไปใคร เอาไปลง TikTok เอาไปลงอะไรขึ้นมาก็นั่นแหละ ตามภาพอ่ะ เขาก็จะด่าว่าเบียวว่าอะไรอีก get ปะ คือ ไออย่างตัวพี่พี่เป็นพวกชอบเบียวอ่ะน้องเข้าใจไหมเบียวเบียวแบบ เบียวแต่พี่ก็ไม่เคยที่จะแบบไปเลื้อนข้างนอกเลื้อนอะไรใช่ไหมล่ะเวลาพี่เบียวอะไรเงี้ย แล้วเด็กมันชอบตัดคลิป แล้ว ไอเกมที่พี่เล่นแม่แม่พี่ก็คิดว่าคล้ายๆ Free Fire อะไรเงี้ยพวก จี ที เอ พวกอะไรพวกเนี้ยแม่พี่เขาไม่เข้าใจหรอก ขี้เกียจอธิบายให้เขาฟังก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วงนี้ก็พักๆไปก่อนไม่เห็นเป็นไรเลย เบียวแค่ในเกมพอพี่ คือพี่ก็ปกติพี่ก็เบียวแค่ในเกมนะน้อง ไม่ไม่ได้ไปแบบเบียวนอกเกมหรืออะไร คนแก่เขาไม่รู้เรื่องกับเราหรอก เอาอันนี้อันนี้ดีกว่ามาลั่นอันนี้ดีกว่ามา สามขวบลำสู้ไม่ได้ด้วยเรื่องนี้โอ้ยอย่าไป อย่าไปเดินสวนกระแสน้ำเลยครับ หมอบได้หมอบ อึ๊บเออมาขยับโต๊ะมา นั่งเปิดการ์ดกับพี่ดีกว่าน้องชาย อะไรที่มันดีที่สุดอะ แพ็คเนี่ย โหบวกแปดสามสิบสามใบเลยอะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน สิบชิ้นลองเปิดดูสักใบสิ เปิดเพลงเลยพี่ได้ครับแป๊บนึง โอ้โหนี่เหรอการ์ดที่แบบ มันเจ๋งอะ ทรงนี้ไม่เจ๋งนะเนี่ยบอกเลย เปิดอีกใบดิ เปิดแม่งเจ็ดใบเลย โอ้โหนี่คือตัวแพงที่สุดแล้วเหรอเนี่ย มังกี้ควีนไม่ทำแล้วครับ ไม่ไม่ทำครับไม่ทำบอกต่อให้ได้ว่าไม่ทำแล้ว ไม่อยากทำแก๊งอะไรใดๆทั้งสิ้นละอู้อีเล็กเซนไอยอันนี้เอามาเล่นได้อยู่นะ พี เอส พี แอล ทำไมอ่ะ ขี้เกียจปวดหัวครับ ดูแลไม่ไหว แอล เค อยากทำง่ายเขาทำไดมอนเฮดจะทำง่ายเขาทำไปเถอะ ขายทิ้งแม่งให้หมดอ่ะไอ้เหี้ย พวกตัวกระโปงพวกนี้พี่ไม่เอาละขายแม่งให้หมด ไอ้บอลมันทำอะไรกับไอดีกูวะเนี่ย ถ้า FiveM จะโดนแบนพี่ทำไงต่อ พี่ว่าพี่จะไปทำ TikToker เป็นหาภาคคลิปเกมเล่นเหมือนเมื่อก่อนที่พี่เคยทำอะ ตอนที่พี่ cast เกม Free Fire ใหม่ๆ พี่คิดถึงช่วงเวลานั้นตอนนี้นะ มาหน่อยเฮ้ยบวกแปดลั่นๆมาหน่อยว่า เด็กๆ นะ พี่ขอหน่อยวะโอ้โห ปีนี้อันไหนมันแพงวะยี่สิบสาม UCL ใช่ไหม ดูแป๊บ อันนี้มันยี่สิบสองนี่หว่า ไม่ลั่นเลย โอ้วินิซิอุสจูเนียร์เดี๋ยวดูแป๊บ โอ้โห มีคนดักด้วย ถ้าเปิดได้นี่รวยเลยนะเนี่ย จูดเบลลิงแฮม stat เริ่มต้นร้อยสามสิบวินิซิอุสร้อยสามเอ็ดอ่ะ อ๋อ ตัวที่แพงที่สุดน่าจะเป็นพวกวินิซิอุส เอ็มบัปเป้ก็ร้อยยี่สิบแปดมีคนดัก อ๋อ มันอยู่ข้างบนตัวแพงๆอ่ะ แต่พวกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ เปิดได้ก็โหดอยู่นะเนี่ย ขอหน่อยดิว่าน้องรัก เอาให้พี่หน่อยดิน้อง เอ้ย ไฟมาแบบนี้ โอ้โห ธงชาติแบบนี้ไม่น่าลุ้นเลยวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ ไม่ลั่นแล้วจังหวะเนี้ย ไม่มาแล้วไม่ลั่นแล้ว แบบนี้ไม่ลั่นแล้วเฮ้ย ไฟมาทุกอันเลยเอ้ยฝรั่งเศสกองหลัง โอ้สโมสรอะไรวะเนี่ย ฟานเดวิวอะไรเนี่ยโอ้ตัวไก่เอามาไหมอ่ะ ฝรั่งเศสต้องกองหน้าต้องเอ็มบัปเป้แล้วเปล่าวะเฮ้ยน้อง เฮ้ย เอ็งเอาตัวนี้มาให้พี่ได้ไงอ่ะ โอ้ไฟมา อังกฤษ แบ็คแฮมปะ แบ็คแฮมไหม แบ็คแฮมบวกไปโอ้โห โอ้ my god กูเป็นอะไรกับแบ็คโอ้โหตัวเดิม มีเอ็มใช้แล้วเว้ยวู้วู้ตัวเดิมอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ ตัวเดิมอีกแล้วครับผม แบ็คแฮมอีกแล้วครับผม เป็นไรกับผมครับแบ็คแฮมเนี่ย เฮ้ย ทุกกิจคือพี่คนนี้มาตลอดเลยอะรวยนะครับ แบบนี้ เกือบเก้าล้านล้านนะครับผม โอ้โห หวานเจี๊ยบ เอ้ยแล้วเป็นไรกับแบ็คแฮมวะ มาทุกปีอะผมเปิดได้ทุกปีอะพี่แกเอาให้ผมตลอดอะแบ็คแฮมอะเออ อันนี้ก็น่าแปลกใจนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งมาแบบ มาทุกปีอะมาตลอดอะเฮียแกไม่เคยแผ่วอะเออ เอางี้ดีกว่า เปิดย้อนหลังด้วยได้ไหมครับ ได้ครับได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ถ้าคลิปไหนที่มีลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้เปิดนะครับ เปิดไปแม่งมันทำให้ engagement ช่องแม่งลำบากอะดิ ขี้เกียจยืนโต้แย้ง ช่องเป็นไรไม่รู้ ลันชาดเขาหลอกเหมือนพี่ไง แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงมาบ่อย ผมดีใจเลยนะแบบมาอีกแล้วเนี่ย ลูกรักจัดครับ จังหวะนี้ลูกรักจัดครับ นี่ยังไม่ได้เปิดอ่ะพวกการ์ดอย่างอื่นเลยเนี่ย ลูกรักชาติแคปให้เยบอลด่วน ไอบอลคงตกใจอ่ะ มา เดี๋ยวมาดูดิว่าขายได้เท่าไหร่ ลันจาด ผมยังใช้แบ็คแฮม เอช จี อยู่เลยอ่ะ อูมีคนดักด้วยคนดู มีคนดักต่ำด้วยเนี่ย ผมขายเลยนะ เออ ผมไม่เก็บไว้อยู่แล้ว ผมขายเลย มีคนดักผมขายเลย รับหลอมหลอม โอ้โห แป๊บเดียว เอ็ม ผมสิบสองล้านล้านแล้ว ขนาดไอ้เหี้ยบอลมันดึง เอ็ม ผมไปแล้วเนี่ย บอลมันต้องการเอ็มไปทำทีมไง เอ็มหลอมๆครับ จังหวะนี้ไม่รอครับผม เปิด ที่เหลือก็เป็นอะไรชั้นดีให้เราหาอะไรทำอีกแล้วสินะเด็กๆที่เหลือก็เป็นอะไรให้เราหาอะไรทำอีกแล้ว มีอะไรให้เราทำอีกแล้ว อย่าหาตีบวกน้องหยุดพี่ไม่ได้หรอกตอนนี้ พี่ไปไกลแล้วน้อง And I'm gonna be sometime, and I'm gonna be someday เอ พี่ใช้พอลสโกปีนี้บวกห้าอยู่ป่ะนะ กับพอลสโกปีนี้บวกแปดเทียบกันดิ นิสัยอะ นิสัยเหมือนกัน เร็วกว่าจบสกอร์คมกว่า น่าสนใจนะปีเนี้ย ระหว่างตีบวกหรือซื้อตัวมึงว่าอันไหน work กันวะซื้อเอาหรือตีเอา ตีเอามันก็แค่ร้อยยี่สิบสองเอง เราก็ลองดูก่อนก็ได้ ชีวิตมันต้องเสี่ยงน้อง เชื่อพี่ ซื้อเหี้ยอะไรกูซื้อตีไอ้นี่มาแล้วน้อง ต้องใช้ร้อยยี่สิบสอง โอ้เปลืองตังค์จัดอะไอ้เหี้ย เต็มหลอดเปลืองตังค์จัดอะ ดีครับพี่ชายใหญ่สวัสดีครับ โอ้เปลืองตังค์ว่ะตีแบบไม่ต้องเต็มเนี่ยเปลืองเกิน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีปะวะ ดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้ไม่มีว่ะ ถ้าติดก็ลั่นๆไปน้องชายพี่ไม่ยากครับผมจังหวะนี้เราต้องสร้างมันด้วยตัวเองครับผม ไป อืม เอ้ย แล้วเตเวสไอเฮียบอลอยู่ไหนวะเนี่ย จะบอกนะว่ากูกดขายไปแล้วอะ หรือว่ามันเอาไปแล้ววะ มันบอกเอาเตเวสมาฝากไว้ใน ไอ ดี พี่พี่หาไม่เจอวะ เตเวสไปไหนวะ แสดงว่ามันดึงไปแล้วแน่เลย นั่นไงกองหน้า กองหน้าผมบอกแค่หกเอง ซื้อตั้งแต่แรกก็จบแล้วคนดูนี่ไงซื้อแม่งเลย จะทำทีมให้มันเจ๋งๆก็ซื้อตั้งแต่แรกก็จบแล้ว อยากเก็บไหมคนดูเหี้ย อยากเก็บไหม อยากเก็บก็ซื้อ แต่ที่ผมใช้บวกห้าก็ร้อยยี่สิบสองอันนี้ร้อยยี่สิบหก ถ้าไม่ซื้อวันนี้ซื้อวันไหนฮะ ถ้าไม่ซื้อวันนี้ซื้อวันไหนเด็กๆจะทำให้ทีมมันน่ากลัวก็ไม่ได้ยากหรอก กองหน้าอีกคนหนึ่งแมนยูเอาใครดีวะที่ไม่ใช่คาร์ลอสเตเวสอะ โรบินวานเบอร์ซีก็ได้วะ ตัวนี้ไม่น่าแพงหรอกมั้ง วานเพอร์ซี เตเวสไปไกลตีนมา กองหน้าจบสกอร์คู่มาละ นิตลอยเหรอผมซื้อมาแล้วดิเหี้ยไม่ทันละ No เออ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 ฟอร์รันเออว่ะลืมคิดไปได้ยังไงวะ ขอลอง อาร์ วี พี ก่อนได้ไหม จี เค บวกแปดต้องมาแป๊บนึงขอขอเข้าไปเล่นสักเกมก่อน อยากเล่นครับซื้อมาแล้วก็อยากเล่นครับ